มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ได้มีการรำลึกถึงครูอาจารย์ทุกท่านที่สร้างสรรค์คุณูปการมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งตรงกับในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวรชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่สิบจึงอยากได้ให้เกิดการรวมตัวของศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันอย่างยิ่งใหญ่ในวาระครบรอบ ครบ หก รอบภายในงานวันงาน ก็ได้มีการจัดนิทรรศการวิถีแห่งวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ จากอดีตถึงปัจจุบัน และการนำเสนอเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านวิชาชีพ เพื่อร่วมยกระดับความเป็นเลิศทางวิชาชีพ ขับเคลื่อนพัฒนาประเทศไทย
ครับครับก็สำหรับงาน ครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีนะวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพนะของเราในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับผมในนามของผู้บริหารนะครับก็ขออยาก กราบเรียนเชิญนะครับครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็พี่ๆนะครับเพื่อนๆน้องๆนะศิษย์เก่าทุกท่านนะครับมาร่วมกัน รำลึก ถึงวันสถาปนาในวาระครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นการแสดงศักยภาพของเทคนิคกรุงเทพของเราภายใต้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบและที่สำคัญก็คือเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับมหาวิทยาลัยแห่งนี้หรือสถาบันแห่งนี้ตลอดจนการรำลึกถึงคุณูปการของบูรพคณาจารย์นะครับแต่ละต่อศิษย์เก่าทุกคนทุกท่านที่สร้างคุณงามความดีและก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับประเทศชาติของเราให้มีการขับเคลื่อนในภาคเศรษฐกิจภาคสังคมแล้วก็ภาคการเมืองในทุกๆด้านนะครับแล้วในโอกาสนี้ผมก็อยากจะเรียนเชิญนะครับพี่ๆน้องๆตลอดจนทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับมาร่วมงานในวันสถาปนาวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
ครับสำหรับในส่วนของงานพิเศษกันนะครับก็คือพิธีการบวงสรวงนะครับองค์พ่อนะครับซึ่งแตกต่างทุกปีก็คือมีสามองค์พ่อแล้วก็ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เริ่มแต่พระองค์พระสิหิงค์พระวิษณุกรรมศาลตายายศาลปู่แก้วนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับก็จะมีพิธีทำบุญนะครับตักบาตรนะครับแล้วก็ในส่วนของงานภาควิชาการก็จะมีเรื่องของการจัดนิทรรศการนะครับผลงานนวัตกรรมของสาขาต่างๆที่เปิดสอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญสุดก็คือในช่วงของกิจกรรมนะครับปลูกต้นพยับหมอกนะครับซึ่งเป็นดอกไม้ประจำวิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพครับก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆก็ช่วงของภาคบันเทิงก็มีเรื่องของพี่ๆศิลปินนะครับที่มีชื่อเสียงที่จะมาร่วมสร้างความสนุกสร้างความบันเทิงให้กับพี่น้องชาวเทคนิคกรุงเทพแล้วก็อยากจะเชิญพี่น้องสู่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็หกรอบเทคนิคกรุงเทพครับ
ส่วนรายละเอียดของ เอ่อเรื่องศิลปินนะครับ ครั้งนี้เรา เทคนิคกรุงเทพเราจัดหนักจัดเต็ม ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นงานสถาปนาที่แห่งไหนนะครับ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เนื่องด้วย เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ ก็เราจะนำระบบเฉพาะเครื่องเสียงก็สิบกว่าล้านแล้วครับ คุณจะได้ยินเครื่องเสียงระดับ โลกแล้วกัน นะครับ ของเยอรมันโคด้า นะครับ ส่วนเรื่องของศิลปินก็จะมีพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับ หินเหล็กไฟเต็มวงนะครับ แล้วก็โลโซเต็มวงนะครับ แล้วก็มาริโฮน่า แล้วก็มีวงเป็นศิษย์เก่าของเราก็คือวงชาตรี พี่ๆวงชาตรีนะครับ แล้วก็ลูกทุ่งก่อสร้างด้วย เท่านี้ก็จุกแล้วครับ สิบสี่ กรกฎาคมครับ
เป็นความยินดีอย่างยิ่งครับ เพราะว่าการที่เรารวมกันเนี่ยนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนมาเนี่ย ผมมองเห็นว่ามีแต่ประโยชน์อ่ะ เพราะนั้นอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาเถอะได้มารู้จักกันได้มารีมายความคิดกันนะครับ การรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งตัวเอง มีประโยชน์ทั้งสังคมทั้งประเทศชาติเลย อันเนี้ยก็ คิดว่าทุกคนเนี่ยมองกันอ่อนนะครับ เอาเป็นว่ามาเจอกันหน่อยนะนะมาเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะครับ มากระชับความรู้สึกที่ดีต่อกัน แล้วก็จะได้ช่วยกันทำให้ สถาบันของเราเนี่ยอยู่ยั่งยืนยงต่อไป ซึ่งมันก็คือแกนหลัก ของโครงสร้างการ บริหารประเทศอยู่แล้วนะครับ มาร่วมภูมิใจด้วยกันว่าประเทศที่มันสร้างขึ้นมาเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคนลงมือจริงๆ คือพวกเราครับ เทคนิคกรุงเทพ
ก็ตอนนี้ ถ้าจริงๆคือเต็มแล้วครับ ตัวเลขจริงน่าจะเกือบ สี่พัน แล้วครับ
เชิญชวนมาร่วม
<laughs> เยอะมาก แต่ก็จะบอกแล้วใคร เอ่อ พี่ๆที่มานะครับ อาจจะตอนนี้มากันเรามากันเป็นหมู่คณะ นะครับ แล้วใครจะที่จะมาท่านเดียวเนี่ย ก็หน้างาน เดี๋ยวมีทีมงานบริการให้ พาไปถึงโต๊ะเลยครับ
ยังไงลองติดต่อกันเข้ามาก่อน
อ่า จอดเข้ามาก่อนครับ
นะครับเพราะว่าแน่นอนคืออันนี้อันนี้พูดนั้น
ครับ
ส่วนใหญ่บางทีเนี่ยพอบอกปั๊บก็มาแต่เอาเข้าจริงอาจจะมีหลายๆคนที่ติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะครั่บ
อ่า เอ อมีบัตรหลุดครับ
ให้มาเถอะผมคิดว่าขอขอ
อ่า
เชิญชวนเชิญชวน
ให้เราพก
ครับ
หัวใจมากันแล้วกันนะครับ ผมคิดว่ายังไงได้มาร่วมสนุกด้วยกันแน่ ได้มาร่วมภูมิใจด้วยกันแน่นอน
ท่านธิการครับพี่
ครับก็สำหรับ วันที่จะจัดงานนะครับก็คือวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับใกล้จะถึงแล้วก็นับระยะเวลาก็ยังไม่ถึงไม่ไม่ถึงเดือนแล้วนะครับก็ก็อยากจะแจ้งแล้วก็เรียนเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับทั้งศิษย์เก่าแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับให้มาร่วมในวันสถาปนาครบรอบ
ไม่ถึง ครับครับ
เจ็ดสิบสอง ปีในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการประกาศนะครับศักยภาพของพวกเราชาวเทคนิคกรุงเทพนะให้ ยิ่งใหญ่และก็เกรียงไกรและก็มีความยั่งยืนตราบนานเท่านานนะครับ
ครับ
เปิดอาคารทั่ว
ครับในส่วนนี้นะครับเราก็มีแผนครับที่เราเตรียมการก็คือแผนสองไว้คือเรามีเต็นท์แล้วเราก็มีมีกองอำนวยการนะครับแล้วก็มีจุดนะครับก็คือตึกนะครับอาคารต่างๆโดยท่านอธิการบดีท่านก็ได้อนุญาตนะครับให้เราได้ใช้สถานที่คือตึกอาคารก็ในส่วนของคณะวิศวกรรมนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับอาคารสิรินธรแล้วก็อาคารเฉลิมพระเกียรติของคณะวิทยาศาสตร์นะฮะก็เหล่านี้เรามีตึกที่จะเพียงพอแล้วก็ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรานี้เราเกินร้อยครับเราได้รับความร่วมมือจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกองทัพบกแล้วก็ในส่วนของทีมงานรักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยครับตรงนี้ผมขอสร้างความมั่นใจนะครับให้กับพี่น้องนะครับศิษย์เก่าแล้วก็บุคคลที่สนใจแล้วก็อยากจะให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์สำหรับงานนี้ครับว่าเราปลอดภัยแน่นอนแล้วก็เรามีแผนสองในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศครับ
อาคารเปิดอาคาร
สาม สี่ครับ รวมใจเป็นหนึ่งเดียว
รวมใจเป็นหนึ่งเดียว
สถาปนา
สถาปนา เจ็ดสิบสองปีเทคนิคกรุงเทพ
เจ็ดสิบสองปี